สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแก้ไขความเข้าใจผิดเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคนผอมน่าจะไม่ได้เป็นโรคอะไร น่าจะไม่มีโรคต่างๆ ซึ่งมันเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้ววันนี้ผมจะอธิบายให้เราเข้าใจกันเลยว่า คนผอมนั้นก็มีโรคได้มากมายนะครับ แล้วเราก็จำเป็นจะต้องดูแลตัวเองเช่นกันนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องของคนผอมนั้น หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยคิดอะไรมากนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยมักจะเห็นว่าถ้าเราเป็นคนอ้วน เราจะได้ยินว่าเอ้ยเขามีโรคความดันสูง ไขมัน เบาหวานนะครับ โรคข้อเข่าเสื่อมนะครับ มีโรคต่างๆ มากมาย นอนกรน หยุดหายใจในขณะหลับนะครับ เป็นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคปอด โรคอะไรก็แล้วแต่ ก็มักจะมากับโรคอ้วนทั้งนั้นนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนผอมจะเป็นโรคเหล่านั้นไม่ได้นะครับ คนผอมเป็นเบาหวานได้ไหมนะครับ ได้นะครับ ส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ย คนผอมๆนะครับ บางครั้งเนี่ยมันเป็นเบาหวานขึ้นมาได้ และเบาหวานที่คนผอมมักจะเป็นเนี่ยจะเป็นเบาหวานชนิดที่ 1 ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้อินซูลินในการรักษา มันหมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าคนที่เขาผอมเนี่ยนะครับเขามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าร่างกายเนี่ยไม่สามารถสร้างอินซูลินได้เพียงพอในกรณีนั้น ก็เลยทำให้เกิดเป็นเบาหวานขึ้นมานะครับ แต่บางคนก็อาจจะมีภาวะอื่นๆ ร่วมด้วย ยกตัวอย่างเช่นว่าไม่สามารถที่จะนำคือเซลล์ของเราเนี่ยมันอาจจะมีการดื้ออินซูลินได้นะครับในบางคน แต่พวกนั้นเนี่ยการดื้ออินซูลินมักจะเจอในคนที่อ้วนซะมากกว่า ในคนที่ผอมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยมีปัญหาไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ อาจจะเนื่องด้วยมีโรคประจำตัวบางชนิดที่ไปทำลายเซลล์ที่สร้างอินซูลินก็เลยทำให้เกิดเบาหวานขึ้นมาก็ได้นะครับ โดยอาการพวกนี้นะครับไม่ได้แปลว่าคนผอมทุกคนจะต้องเป็นโรคนี้นะครับ แต่อาการของคนผอมนะครับที่เริ่มเกิดเบาหวานเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับมันจะมีได้หลาย ๆ อย่างยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะหิวบ่อยนะครับ ปัสสาวะบ่อยด้วย หิวน้ำก็บ่อย แล้วปัสสาวะออกมาครั้งหนึ่งเนี่ยมันสีมันจางนะครับ มันไม่ได้สีเข้มเลยมันสีจาง เรากินน้ำบ่อยเราปัสสาวะก็บ่อย แล้วนอนกลางคืนก็ปัสสาวะกลางคืนบ่อย ๆ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเจอนะนอกเหนือจากนี้บางคนเนี่ยตอนที่เริ่มเป็นเบาหวานใหม่ๆเนี่ยน้ำหนักลดฮวบฮาบเลยแปลกไหมนะครับ น้ำหนักลดอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แบบลดฮวบฮวบฮวบเลย แล้วก็ผอมลงผอมลง แต่ว่ามีอาการอย่างที่ผมบอกก็คือปัสสาวะเยอะมากเลย แล้วก็หิวน้ำบ่อยมาก กลางคืนก็ปัสสาวะ อันนี้ก็คือเป็นอาการหนึ่งของเบาหวานนะครับ ต้องรีบไปตรวจนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอันตรายได้นะฮะ บางคนมีการเปลี่ยนของสายตานะครับ จากอยู่ๆสายตาสั้นเฮ้ยทำไมมันหายแล้ว เราก็หลงดีใจว่าเฮ้ยไม่เป็นอะไรไม่ใช่ครับ นั่นก็เป็นอาการหนึ่งของเบาหวานเช่นกันนะครับนั้นพวกนี้ก็เป็นได้แล้วจะต้องรีบไปตรวจด้วยนะครับ ถ้าคนไหนที่ปล่อยให้เป็นยาวๆนานๆเนี่ยมันจะมีภาวะแทรกซ้อนขึ้นมาจนถึงชีวิตได้เลยนะครับ คือภาวะที่เราเรียกว่า diabetic ketoacidosis นะครับก็คือเป็นการเกิดเลือดมันเป็นกรดนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเบาหวานเป็นได้ ไขมันสูงเป็นได้ครับ บางคนเนี่ยผอม นะครับผอมหุ่นดีเลย แต่คอเลสเตอรอลตัว LDL เนี่ยขึ้นไป 200 กว่านะครับ บางคน 300 ด้วย นะครับ พวกนี้เนี่ย มันเป็นปัญหาทางกรรมพันธุ์นะครับ ทางพันธุกรรม ทางพันธุกรรมเนี่ยไม่ได้แปลว่าพ่อแม่ของเราจะต้องเป็นเสมอนะครับ บางทีการกลายพันธุ์ของยีนเนี่ยมันมาเกิดขึ้นตอนที่เรากำลังอยู่ ในวัยตัวอ่อนนะครับ มันเกิดการกลายพันธุ์ตรงนั้น แล้วมันก็เป็นปัญหาเฉพาะเราอย่างเดียวแต่พ่อแม่เราเนี่ยไม่เป็นอะไรนะครับ มันเกิดแบบนั้นได้นะฮะ แล้วไขมันพวกนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ตรวจมันก็ไม่รู้ครับ มันไม่มีอาการอะไรเลย และเมื่อมันมีอาการขึ้นมาแล้วก็อันนั้นเนี่ยมักจะแย่ไปแล้ว ถามว่าอาการอะไรนะครับ คือโรคนี้นะครับ เราจะเรียกมันว่า familial hypercholesterolemia นะครับ familial ก็คือมันอยู่ในครอบครัวนี่แหละ hyper ก็คือเยอะ cholesterolemia ก็คือมีเลือดที่มีคอเลสเตอรอลสูงๆนะครับ พวกนี้คือในคุณพ่อคุณแม่บางคนก็มีนะครับ ในตัวคนไข้บางคนก็มี บางคนก็เป็นทั้งครอบครัว บางคนก็เป็นเฉพาะตัว ของคนไข้เอง แต่พ่อแม่ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ภาวะนี้จะมีค่าคอเลสเตอรอล LDL เนี่ยสูงมากๆเลย แล้วมันไม่มีอาการ แต่ว่าไอ้ LDL ตัวนี้เนี่ยมันจะไปอุดตามหลอดเลือดต่างๆนะครับทำให้เกิดปัญหายกตัวอย่างเช่น ถ้าไปอุดตันหลอดเลือดของหัวใจก็จะเกิดโรคหัวใจขึ้นมานะครับ หัวใจขาดเลือด ถ้าไปอุดตันหลอดเลือดสมองก็หลอดเลือดสมอง ตีบไปนะครับ ก็จะเป็น stroke นะครับ หรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตขึ้นมาได้นะครับ นั่นก็คือปัญหา ของการที่มีไขมันในเลือดสูงนะครับ แล้วมันจะรู้ได้ด้วยวิธีการไปตรวจเลือดเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะผมก็แนะนำว่าวัยรุ่นเนี่ยควรจะตรวจสักครั้งหนึ่งเพื่อให้แน่ใจนะครับ ถ้าอายุ 20 เนี่ยก็ สักครั้งหนึ่งอย่างน้อยๆ ก็เป็นพื้นฐานไว้ว่าเรามีหรือไม่มีโรคนี้ซ่อนอยู่ เพราะว่าถ้ามีเนี่ยต้องรีบรักษานะครับ และอีกอย่างหนึ่งโรค Familial Hypercholesterolemia เนี่ยผมอยากจะอธิบายเพิ่มนิดหนึ่งนะครับ คือ ผมเคยได้ยินอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าตัว LDL เนี่ยมันมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ แล้วถ้าเป็น LDL ตัวเล็กเนี่ยนะครับมันจะสามารถชอนไชแทรกซ้อนเข้า แทรกแซงเข้าไปในตัวของผนังหลอดเลือดได้ทำให้เกิดผนังหลอดเลือดอักเสบแล้วสุดท้ายก็จะมีการตีบของผนังหลอดเลือดตัวนั้นทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกนะครับ แต่ถ้าเป็น LDL ตัวใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยเป็นแบบนั้น คำกล่าวนี้ไม่ถูกต้องนะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยเราคอเลสเตอรอลสูงมากๆแต่ของเราเนี่ยมันเป็นตัวใหญ่หมดเพราะว่าเรากินคีโตนะครับมันก็เลยไม่เป็นอะไรนะฮะไม่เกิดอะไรขึ้นมาหรอกไม่ใช่ครับ ข้อพิสูจน์เนี่ยชัดเจนที่สุดในโรค familial hypercholesterolemia คือคนเหล่านี้เนี่ยนะครับมีคอเลสเตอรอลที่สูงมากมีค่า LDL ที่สูงมากแล้วเกือบทั้งหมดของ LDL ของเขาเป็นตัวใหญ่หมดเลยครับ แต่เรารู้นะครับว่าคนที่เป็น familial hypercholesterolemia นั้นมีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองสูงกว่าคนทั่วๆไปมหาศาลเลย นะครับ ถ้าเกิดว่า LDL ตัวใหญ่ แล้วมันไม่เป็นโรคพวกนั้นแล้วท่านจะอธิบายได้ยังไงว่าคนเหล่านี้ทำไมมันถึงเป็นโรคพวกนี้มากกว่าคนทั่วๆไป นะครับนั้น ปกติเดี๋ยวนี้เนี่ยเราไม่ดูกันที่ตัวใหญ่หรือตัวเล็กเราดูกันที่ปริมาณของคอเลสเตอรอลนะครับถ้า LDL เนี่ยมันสูงนะครับ ยังไงก็ไม่ปลอดภัย นะครับต่อให้มันเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กมันก็ไม่ปลอดภัยแต่ไอ้ตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยมันจะมีผลต่อการตัดสินใจเมื่อ คอเลสเตอรอลของท่าน ปกติ นะครับอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือค่อนไปทางสูงแต่มันยังไม่สูงตรงนั้นเนี่ยเราสามารถตรวจขนาดของ LDL หรือเราตรวจจำนวนอนุภาคเพื่อ บอกว่าเรามีโอกาสเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดแล้ว หลอดเลือดหัวใจแล้วหลอดเลือดสมองมากน้อยแค่ไหนเพื่อผลในการดูแลของเรานะครับเช่นเราอาจจะ คอเลสเตอรอลปกติแหละ แต่เราไม่แน่ใจอ่ะเราขอไปตรวจเพิ่มเติมได้ไหมขอตรวจว่าเรามี particle หรืออนุภาคของคอเลสเตอรอล LDL เนี่ยมันกี่ตัวนะครับหรือเราไปตรวจขนาดของอนุภาคว่ามันเยอะมันน้อยมันใหญ่มันเล็กนะครับถ้าของเราเฮ้ยมันเป็นตัวเล็กหมดเลยฮะ ต่อให้เราคอเลสเตอรอลไม่สูงตรงนั้นเนี่ยท่านควรจะปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตเช่นไปออกกำลังกายเรื่อยๆเพื่อให้มันหายไปเพื่อลดระดับลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือบางคนถ้ามีโรคหัวใจอยู่ในครอบครัวเยอะๆเช่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยโอ้อายุ 40-50 ก็โรคหัวใจมาแล้วนะก็ถามหาพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องถึงขั้นทานยาเลยก็ได้นะครับถ้าท่านไม่สามารถเอามันลงมาได้นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งอยากจะชี้แจงให้เข้าใจนะครับเรื่องของไขมันสูงเจอในคนที่ผอมได้แล้วก็ไม่ได้แปลว่ามันปลอดภัยนะครับมันไม่มีอาการจนกว่า ท่านจะแย่ไปแล้วนะครับก็คือมีโรคหลอดเลือดแทรกซ้อนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาโรคความดันโลหิตสูงคนผอมเป็นไม่ได้ไม่ใช่ครับคนผอมก็เป็นโรคความดันโลหิตสูงได้ครับอันนี้เจอได้เรื่อยๆเลยนะครับถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ย ก็ต้องมีการวัดความดันตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับถ้าไม่เคยวัดมาก่อนช่วงวัยรุ่นแน่ๆก็คือควรจะต้องไปวัดนะครับเราจะได้รู้ว่าเอ้ยมันสูงแค่ไหนตรวจประจำปีไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยจนกระทั่งมันเกิดอาการขึ้นมาแล้วเนี่ยอันนั้นจะแย่ละเพราะว่าบางคนเนี่ยคงเข้าใจผิดอยู่ว่าความดันโลหิตสูงอาการก็คืออาการปวดหัว ไม่ใช่ครับถ้ามันปวดหัวเพราะว่าความดันสูงนั่นแปลว่าความดันของท่านสูงมากๆแล้วมันสูงมานานแล้วด้วยนะครับ แล้วก่อนที่มันจะสูงถึงระดับนั้นเนี่ยท่านอาจจะมีปัญหาเช่นหัวใจของท่านมันโตไปแล้วนะครับไตของท่านเริ่มเสื่อมแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นหลอดเลือดของท่านก็เริ่มไม่ดีแล้วดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องป้องกันความดันโลหิตสูงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นเลย ไม่มีเลยนะครับ ถ้ามันมีก็แปลว่าแย่ไปแล้วนะครับ แล้วพอมันแย่ไปแล้วการกลับมาทำให้มันกลับเป็นเหมือนเดิมเนี่ย มันไม่ได้ทำได้เสมอไปนะครับทำได้บางกรณี บางกรณีคือทำไม่ได้เลยนะครับนั้นก็คือจะต้องมีการตรวจวัดสม่ำเสมออย่างน้อยก็ปีละครั้งนะครับ คนผอมสามารถเป็นโรคความดันโลหิตสูงได้ นะครับ คนผอมสามารถนอนกรนหยุดหายใจในขณะหลับได้ไหม ได้ครับ บางคนคิดว่าจะต้องอ้วนๆเท่านั้นถึงจะมีการนอนกรนแล้วก็หยุดหายใจในขณะหลับ แต่ผมคิดว่าต้องมีหลายคนแหละครับที่เคยไปเที่ยวแล้วก็ค้างคืนกับเพื่อน และเห็นว่าไอ้เพื่อนคนผอมเนี่ยมันนอนกรนเหลือเกินนะครับ หลายๆคนก็อาจจะมีความรู้สึกเฮ้ยมันมีอย่างนั้นจริงๆนะครับ เหตุผลที่คนผอมเนี่ยนอนกรนแล้วก็มีการหยุดหายใจในขณะหลับได้เนี่ย มันคือคนเอเชียเนี่ยมีรูปหน้าหรือโครงกระดูกของหน้าเนี่ยแตกต่างจากคนยุโรปหรือคนคอเคเชียนนะครับกระโหลกของคนเอเชียหรือก็รูปหน้าแล้วก็ช่องคอของคนเอเชียเนี่ยมันจะแคบกว่านะครับทำให้มีโอกาสที่จะเกิดการอุดตันได้จากลิ้นเวลาที่เรานอนนี่แหละครับเรานอนปุ๊บลิ้นมันตกลงไปข้างหลังไปอุดทางเดินหายใจของเรา ก็ทำให้เรามีการนอนกรน ถ้ามันอุดยังไม่สนิทเนี่ยลมเข้าไปได้ลมเข้าไปได้ปุ๊บมันก็จะมีเสียงเหมือนเสียงกรนนะครับ แต่ถ้ามันอุดสนิทเลย อันนั้นก็มีลมเข้าออกมันก็จะไม่เกิดเสียง มันก็จะเป็นการหยุดหายใจในขณะหลับไป และพวกนี้ถ้าเราไม่แก้ไขจะเกิดอะไรขึ้น โรคต่างๆถามหาเลยครับ ท่านก็จะรู้สึกว่าตอนเช้าแล้วมันนอนไม่พอนะครับ ตื่นมาก็ปวดหัว บางคนไม่เป็นแบบนี้ก็มีไม่มีสมาธิในช่วงระหว่างวันหงุดหงิดง่ายนะครับ แล้วปล่อยไว้นานๆ โรคอ้วนก็จะเริ่มตามมาแล้วครับ โรคเบาหวาน โรคความดัน พวกนี้ก็จะคุมได้ยากขึ้น บางคนที่มีโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดสมองอยู่แล้ว มันก็จะคุมไม่ค่อยได้นะครับนั้นพวกนี้เป็นบ่อเกิดของทุกอย่าง ถ้าเราไม่เคยตรวจเราก็ควรจะไปตรวจโดยเฉพาะคนไหนที่นอนกรน ต่อให้เราผอมก็ตามก็ต้องไปตรวจนะครับ เพราะว่ามันรักษาได้เราก็จะป้องกันปัญหาต่างๆ ในอนาคตได้นะครับ นอกเหนือจากนี้พวกข้อเสื่อมต่างๆ คนผอมเป็นได้ไหม ได้ครับ แต่โอกาสมันจะน้อยกว่าในคนอ้วน เพราะว่าข้อเสื่อมเนี่ยมันเกิดจากการที่มีน้ำหนักลงไปบริเวณข้อนั้นเยอะๆ แล้วก็มีการใช้ข้อที่มันไม่ถูกต้องที่ผิดหรือมีการบาดเจ็บซ้ำๆอยู่เรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับท่าทางของท่านด้วย ถ้าท่านเดินแล้วมันหลังงองุ้มอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ ก็จะมีการปวดหลังได้ ปวดคอได้ดังนั้นคนผอมเนี่ยบางคนก็จะมีการปวดคอปวดหลังปวดกระดูกได้เหมือนกันนะครับ แล้วผอมในอนาคตมันเป็นโรคอะไรได้อีก คนผอมเนี่ยจะเป็นโรคกระดูกพรุนได้ง่ายกว่าคนอ้วน นะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ คือสาเหตุหนึ่งเนี่ยเขาเชื่อว่าการที่มีน้ำหนักเนี่ยไปกดลงบนกระดูกอยู่เรื่อยๆ มันเป็นการกระตุ้นทำให้กระดูกมันมีการพัฒนาแล้วก็สร้างตัวให้มันหนามากขึ้นนะครับ แล้วก็ความอ้วนเนี่ยนะครับตัวไขมันมันก็จะมีการสร้างฮอร์โมนพวกเอสโตรเจนพวกอะไรพวกนี้เข้ามาช่วยเรื่องของกระดูกได้บ้างนะครับ แต่ในคนที่ผอมๆเนี่ยมันไม่มีของพวกนี้นะครับ ก็โอกาสจะเกิดโรคกระดูกพรุนเนี่ยจะสูงกว่าคนอ้วน ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอแข็งแรง พวกนี้ก็เป็นการหลีกเลี่ยงการเกิดโรคกระดูกพรุนใน ในตัวท่านได้นะครับ ดังนั้นพวกนี้ก็จำเป็นจะต้องไปดูแลตัวเองนะครับ นั้นเราจะเห็นว่ามีหลายโรคนะครับที่เราเคยเข้าใจมาก่อนว่ามันเกิดกับคนอ้วนเท่านั้น ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วนะครับ คนผอมก็เกิดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคไขมันสูง เบาหวาน ความดันนะครับ โรคข้อ โรคกระดูกพรุนต่างๆ พวกนี้มันเกิดขึ้นได้ โรคหยุดหายใจในขณะหลับ การนอนกรนนะ เกิดได้หมดเลยนะครับ นั้นอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยที่คิดว่าตัวเองรู้สึกปกติดี ก็ไปตรวจดีกว่าครับ ไปตรวจจะได้รู้ว่ามันปกติแน่ๆหรือเปล่า ตรวจเลือด ตรวจความดัน ตรวจอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เราจะได้รู้ แล้วก็ตรวจประจำปีไปเรื่อยๆนะครับ เราเจอปัญหาก่อนมันดีกว่าเราไปเจอเอาทีหลังตอนที่เราแย่ไปแล้ว แล้วหวังที่จะมาแก้ไขมันแก้ไม่ได้แล้วนะครับ บางคนเสียแล้วเสียเลย บางคนโชคดีที่ยังพอแก้ได้ แต่มันก็อย่าไปแก้มันจะดีกว่านะ ต้องกันมันไว้ตั้งแต่ก่อนที่มันจะเป็นนะครับ โอเค วันนี้ก็สั้นๆ ง่ายๆ เท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ